ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย กูเม่แอนด์กุยซีน
กลับมาติดตามกันต่ออย่างที่เกริ่นกันไปนะคะตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่เปิดขึ้นมาค่อนข้างที่จะบวกหุ้นไทยจะเป็นยังไงนะคะไปพูดคุยกับคุณอาภาภรณ์ แสวงพรรคค่ะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส วิคเคอร์ส ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมองว่าหุ้นไทยเช้านี้นี่ไปได้ไกลแค่ไหนคะ
ก็คิดว่าเนี่ยถ้าปรับบวกขึ้นก็อาจจะมีแนวต้านใกล้ๆแถวแถว หนึ่งพันสามร้อย จุดได้นะคะ ก็ดูจากการปรับขึ้นของภูมิภาครวมไปถึงดาวโจนส์ฟิวเจอร์ซึ่งตอนนี้เนี่ยบวกอยู่
อืม
หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
แนวโน้มที่ค่อนข้างจะสดใสขึ้นมานะคะหลังจากที่มีการผันผวนตามตลาดเงินนะคะ
<laughs>
ไปเมื่อหลายวันก่อนนั้นนี้ก็ดีขึ้นค่ะ
ค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยปัจจัยที่ทำให้มันขึ้นจะขึ้นได้มั่นคงแค่ไหนคะ
ก็ยังต้องรอดูเรื่องของการประชุมนะคะ ระหว่างผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่สองรายของโลก ซึ่งอันเนี้ย
ค่ะ
เป็นตัวกระตุ้นตลาดหลักของในวันนี้เลยนะคะ ก็คือซาอุดิอาระเบียกับรัสเซียที่เขานัดประชุมกันที่ประเทศกาตาร์วันนี้ว่าจะมีทางออกในเรื่องของการพิงราคาน้ำมันที่ตกต่ำอย่างไรนะคะแล้วก็หลังจากที่ประชุมแล้วเนี่ยเมื่อมีการตกลงกันแล้วสามารถปฏิบัติได้จริงไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหลายครั้งที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยก็อาจจะตกลงกันบนโต๊ะประชุมได้ แต่พอเอาเข้าจริงๆ
<laughs>
พอราคาน้ำมันขยับขึ้นมาหลายประเทศก็กลับไปผลิตเยอะอีกอะไรแบบนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ต้องติดตามกับอีกอันหนึ่งก็คือว่าความหวังว่าทั้ง อี ซี บี และ บี โอ เจ นะคะ จะออกมาตรการกระตุ้นเพิ่มเติมเนี่ย อันนี้เนี่ยก็คงต้องรอลุ้นกันในเดือนมีนา ซึ่งก็จะมีการประชุมทั้งในส่วนของตัว อี ซี บี ด้วย บี โอ เจ ด้วย แล้วก็ทั้ง เฟด ด้วยนะคะ
ค่ะดังนั้นวันนี้แนะนำนักลงทุนปรับกลยุทธ์ตัวเองยังไงกันบ้างคะ
วันนี้เราดูว่าถ้าหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เราคิดว่าน่าจะ
อืม
perform ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มพลังงานหุ้นที่ยังมี price to book ต่ำกว่า หนึ่ง เท่าที่น่าสนใจก็จะมีตัว พี ที ที อี พี ปตท.
อืม
แล้วก็ พี ที ที จี ซี นะคะแต่ว่าวันนี้เราเลือกเป็นตัว
ค่ะ
pick เราเนี่ยเป็นตัว จี ซี เพราะเรามองว่าถ้าจะเอาตัว price to book ต่ำกว่า หนึ่ง ด้วย แล้วก็ปันผลสูงก็คือประมาณให้ yield ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะ โดดเด่นด้วยเนี่ยก็น่าจะเป็นตัว จี ซี ค่ะเพราะว่าทั้งปตท.แล้วก็ทั้ง
อืม
พี ที ที อี พี อาจจะให้ยิวที่ต่ำกว่า จี ซี นิดนึงอะไรแบบนั้นค่ะ
อืมค่ะราคาล่ะคะเราสามารถต่อรองได้อีกไหมเพราะว่าล่าสุดก็อยู่ที่ห้าสิบสามบาทนะสำหรับ พี ที จี ซี
เออเราคิดว่าถ้า short term จะเข้าซื้อใหม่เลยเนี่ยคงจะต้องเป็นลักษณะของการ follow buy มากกว่า เพราะว่าถ้ามีการอ่อนหรืออะไรเนี่ย นั่นหมายความว่าไอ้สิ่งที่เราหวังว่ามันจะดีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ไงเพราะฉะนั้นเธอ
อืม
short term เนี่ยถ้าคิดว่าผลหรือความคาดหวังจะออกมาในทางบวกเนี่ยหุ้นหุ้นมันควรจะขึ้นต่อ ค่ะเพราะนั้นเป็นลักษณะของ
ค่ะ
follow buy ค่าบวก
อืม
ดีกว่าค่ะ
ค่ะ กลุ่มอื่นแล้วคะมีกลุ่มไหนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไหมคะช่วงนี้
ก็อาจจะเป็นตัวที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของราคาน้ำมันขึ้นนะคะ
อืม
อาทิเช่นพวกสายการบินนะคะพวกเดินเรือหรือว่าคนตัว
อืม
building mat หรือว่าวัสดุก่อสร้างหลายบริษัทที่อิงกับต้นทุนน้ำมันอะไรแบบนี้อย่างเช่นตัวยางมะตอยหรือว่าหรือแม้แต่ตัวที่เป็นพวก particle board เอ็ม ดี เอฟ พวกนี้ก็ที่ผ่านมาถ้าราคาน้ำมันลดเนี่ยเขาก็ได้ benefit จากเรื่องของต้นทุนที่ต่ำลงแต่ถ้าน้ำมันกลับมาขึ้นเร็วๆกว่าที่คาดเนี่ยไอ้ที่ประมาณการเอาไว้ว่าจะมีกำไรเท่านั้นเท่านี้เนี่ยมันก็อาจจะต้องได้อาจจะต้องมีการปรับลงใช่ใช่ค่ะ
ปรับตัวลง ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้เห็นภาพ ขอบคุณมากนะคะ
ด้วยความยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณอาภาภรณ์ แสวงพรรคนะคะ จากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส วิคเคอร์ส นั่นเองนะคะ ก็คุณอาภาภรณ์แนะนำตัว พี ที ที จี ซี กันไว้ค่ะ ไปดูกันต่อหุ้นแนะนำวันนี้เราก็มี InTouch นะคะ หรือ InTouch Holding นั่นเอง มีการปรับลดประมาณการกำไรสุทธิ Advance ปี ห้าเก้า ถึง เจ็ดหนึ่ง นะคะ ก็เผชิญกับการแข่งขัน สี่จี ที่รุนแรงมากขึ้นคาดกำไรสุทธิ InTouch ไตรมาส สี่ นะคะ ของปี ห้าแปด ที่ สี่จุดสามเจ็ด พันล้านบาท ถ้าเทียบรายปีขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบรายไตรมาสขึ้นมา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ Advance ในไตรมาส สี่ นะคะ ของปี ห้าแปด โต สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบรายปีและโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายไตรมาส ไทยคมค่ะ ก็ไตรมาส สี่ ของปี ห้าแปด โต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบรายปีนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบรายไตรมาสลงไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แต่ละโบกมอง InTouch ไว้ที่เท่าไหร่กันบ้าง บัวหลวงมองไว้นะคะ เจ็ดสิบ บาท ทิสโก้มองไว้ เจ็ดสิบหก บาท คันทรีกรุ๊ปมองไว้ แปดสิบห้า บาท ราคาปิดไปเมื่อวานนี้ ห้าสิบหก บาทนะคะ สำหรับตัว InTouch นั่นเอง นี่คือข้อมูลที่มีมาฝากในเช้าวันนี้ค่ะ อย่าลืมปรับกลยุทธ์การลงทุนกันด้วย เวลาหมดลงแล้ว ดิฉันพร้อมทีมงานลาไปแล้ว ขอให้ผู้ชมโชคดีในการลงทุน สวัสดีค่ะ